สวัสดีครับวันนี้นะครับเจอหมดแล้วเนาะวันนี้สถานที่แปลกนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวโมจะพามาดูรถนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าติดตามนะครับช่อง YouTube โมนะครับเดี๋ยวโมจะแนะนำคันนี้เลย เพราะว่าคันนี้เป็นคันแรกที่แต่งก็คืออ่ะใส่สเกิร์ตเนาะเพราะได้มีโอกาสถ่ายก็คือมีคันแรกคันนี้คันเดียวเพราะว่าปกติอีกคันนึงอ่ะเขาจะไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กแต่คันนี้แต่งครบหมดทุกอย่างนะครับลูกค้า วันนี้นะครับโมก็จะมาแนะนำนะครับรถนะครับ Toyota นะครับ Hiace GL นะครับเกียร์ออโต้สีขาวนะครับเนาะราคา 1,204,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ เพราะว่าลูกค้าได้ทั้งหมด 12 ที่นั่งนะครับ ลูกค้าครับเดินทางกันเป็นครอบครัวได้รถคันเดียวนะครับ แต่ต้องบอกว่าภายนอกไม่สวยไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนนะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าทำไมไม่เอา Majesty Majesty 1.9 ล้านกับ2ล้าน4แต่คันนี้ล้าน2แต่แต่งเบ็ดเสร็จแล้วถ้าแต่งแค่นี้นะลูกค้าบอกว่าภายนอกสวยขนาดนี้ ภายในยังบอกว่าถ้านั่งกันปกติแล้ว ราคารถ1,447,000 กว่าบาทอ่ะ ได้อะไรบ้างนะครับลูกค้าครับเนาะข้างหน้าก่อนนะครับ ลูกค้าข้างหน้าเลยนะครับ จะเป็นกระจังชุดกันชนหน้านะครับ ส่วนในส่วนของตัวของ Majesty นะครับของโมนะครับ Toyota Korat 1988 สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ แต่งชุดแต่งทั้งหมดนี้จะเป็นชุดแต่งแท้นะครับอะไหล่เดียวกับ Majesty เลยลูกค้าสามารถเคลมได้ทุกศูนย์ของ Toyota ทั่วประเทศ ไฟหน้านะครับเป็นไฟมือหนึ่งนะครับ ลูกค้าไฟใหม่เบิกอะไหล่ใหม่นะครับ ลูกค้าครับอ่ะ LED นะครับ Daylight นะครับไฟเลี้ยวนะครับมีให้ครบกระจังหน้ากันชนหน้านะครับ ทุกอย่างครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าครับ แต่พิเศษคันนี้นะครับเพิ่มความดุดันความสวยความหรูความหราให้ลูกค้าก็คือใส่สเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ย โมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าไงอาเวนตุสอาเวนตัสอะไรสักอย่างนี่แหละอะแต่ว่าอันนี้ชุดแต่งของศูนย์เรานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่งในส่วนของตัว part นะครับเข้ากับตัว Majesty เลยนะครับลูกค้าแค่ครอบเข้าไปเนาะก็จะเป็นตรงนี้นะครับทำให้รถดูมิติมากขึ้นนะครับ ลูกค้าครับอ่ะสวยเลยเนาะชุดแต่งชุดนี้นะครับอ่ะแปลงหน้าก่อนแปลงหน้าราคา 165,000 บาทนะครับแล้วก็ชุดแต่งชุดนี้นะครับ 24,000 บาท ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ ลูกค้าครับอ่ะ ถัดมาด้านข้างนะครับนอกจากล้อกระทะที่แบบไม่ทำล้อกระทะธรรมดาเลยมีฝาครอบ คันนี้ก็ up size เป็นล้อ 18 นะครับล้อยาง 235 55 R18 เนาะพร้อมกับล้อแม็กนะครับของ Oasis ลายเขากวางเนาะอันนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ ลูกค้าครับเต็มซุ้มขึ้น 24,000 บาท อันนี้เปลี่ยนแปะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ลูกค้าครับอ่ะถัดมาด้านข้างนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตข้างนะครับ ตรงสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตให้เพิ่มนะครับเพราะสเกิร์ต4ชิ้นนะครับ ลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรเนาะเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิม พอมาด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายลูกค้าก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับเป็นท่อเหมือนท่อคู่นะครับ ท่อหลอกเนาะก็ใส่ให้มันดูสวยขึ้นให้มันดูมิติขึ้นไม่เป็นกล่องนะครับ ลูกค้าครับอ่ะลูกค้าอันนี้ก็เพิ่ม 24,000เนาะจะเป็นสเกิร์ตเนาะครับรอบคัน แต่คันนี้พอดีลูกค้าไม่ได้ติดฝาท้ายไฟฟ้า จริง ๆ แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าไม่จำเป็นนะครับ อยากได้เป็นแบบแค่ราคาแบบไม่แพงมาก เพราะว่าถ้าแต่งเยอะมันก็จะกระโดดเข้าไปในส่วนของตัวของ Majesty เนาะลูกค้าอะแต่คันนี้ล้านสี่กว่าลูกค้าเอาฝาท้ายธรรมดาก็พอนะครับจริงๆถ้าโมแนะนำก็ฝาท้ายธรรมดาแต่ว่าอยากเพิ่มอีก 20,000 ใส่ฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ ลูกค้าครับอ่ะ โอเค ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่เพิ่มอีกนิดนึงความสวยงามใส่สปอยเลอร์ด้านหลังได้นะครับ6,500สปอยเลอร์นะครับเนาะสามารถทำได้นะครับโอเค ด้านข้างนะครับอ่ะ คันนี้ก็ล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับเนาะสเกิร์ตข้างนะครับสเกิร์ต4ชิ้นรอบคันนะครับเนาะ แต่ว่าประตูนะครับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับเพราะว่าที่โมบอกว่ากดราคาให้มันอยู่ประมาณ1.4 ล้านไม่กระโดดไป1.5 ล้านก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะประตูเป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าลูกค้าจะอัปเกรดก็คืออัปเกรดประตูเป็นไฟฟ้านะครับลูกค้าก็เพิ่มอีก 42,000 บาท แต่ 42,000 บาทได้อะไรบ้าง จะมีเซ็นเซอร์แสงให้ถ้าประตูปิดเข้ามาปุ๊บแล้วมีสิ่งกีดขวางอยู่ เขาจะไม่โดนตัวเราเขาถอยกลับเองอัตโนมัตินะครับลูกค้าครับอันนี้ก็จะเป็นป้องกันการหนีบให้ด้วย แล้วก็เวลาล็อกพับกระจกไฟฟ้าให้ออโต้นะครับเนาะภายในนะครับลูกค้าต้องบอกเลยนี่ 12 ที่นั่งเดินทางกันทั้งหมดเลย 12 คน แล้วก็ความปลอดภัยของ Toyota นะครับทุกเบาะจะมี belt ให้นะครับ belt ไม่ได้แค่คาดแค่เอวเนาะจะเป็น 3 จุดนะครับตรงนี้ก็คือ 1 2 3 รัดตัวเราปกติเลยนะครับ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ 12 ที่นั่งมี belt ทุกที่นั่งนะครับ ลูกค้าครับแอร์นะครับอ่ะถ้าเป็นแอร์นะครับต้องบอกว่าแอร์นะครับตรงนี้เย็นเพียงพอนะครับ มันจะเพราะว่า 2 ช่องกลางเนี่ยก็คือ4ช่องเนาะรวมเป็น4ช่องเนี่ยเขาจะยาวไปถึงนู่นเลยแอร์เย็นทุกที่นั่งแน่นอนนะครับ ลูกค้าครับ อันนี้ต้องบอกว่าติดตั้งไม่อ่ะถ้าบอกว่าไม่อยากกระโดดไป1.8 ล้าน 1.9 ล้านที่บอกว่าจะเทียบกับ Majesty ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ลูกค้าครับอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับด้านหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ลูกค้าจะอัปเกรดให้มันสวยขึ้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลายไม้ได้นะครับ เป็นคอนโซลลายไม้จากคลิปก่อนๆหน้านู้นอันนี้เพิ่ม 12,000 บาทนะครับ ลูกค้าครับใส่คอนโซลลายไม้ให้ลูกค้าเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวโมพาไปดูด้านฝั่งนู้นนะครับโอเค อ่ะ ตัวหน้าจอนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ลูกค้าครับ ต้องบอกว่าหน้าจอเนี่ยครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวนี้ถ้าปกติแล้วเนี่ยรถจะไม่มีหน้าจอมานะครับ ลูกค้าอ่ะก็จะเป็นหน้าจออันนี้ราคาย่อมเยาวเหมือนกัน เป็นหน้าจอของ Toyota นะครับ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวโมลองปิดสวิตช์ก่อน ก็คือคันนี้นะครับเป็นหน้าจอเดียวกับ r e v o นะครับอ่ะ อันนี้หน้าจอแท้นะครับ ก็คือตรงนี้ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทได้อะไรบ้างอ่ะต้องบอกว่าถามว่าตรงนี้ครับถ้าเอาใช้งานนี่มีโลโก้ Toyota ให้เพราะเป็นหน้าจอ Toyota อยู่แล้วนะครับเนาะคันนี้นะครับ 16,000 บาท พร้อมกับในส่วนของตัวกล้องนะครับ มีกล้องช่วยจอดด้านหน้านะครับ ลูกค้ากดไปปุ๊บนี่อยากข้างหน้าเนี่ยจะจอดก็จะมีให้กะระยะให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็กล้องถอยหลัง ถ้าสมมุติลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเมื่อไหร่ปุ๊บจะมีกล้องสองภาพด้านหลังนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่เซ็นเซอร์ไม่จำเป็นต้องใช้ดูแค่กล้องจากภาพก็พอนี่เป็นกล้องแท้นะครับจาก Toyota นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็16,000 บาทมีบลูทูธให้ Apple CarPlay Android Auto สามารถใช้ได้นะครับ ลูกค้าครับอ่ะแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ ลูกค้าครับ ตรงนี้ในส่วนตัวหน้าจอก็คือมาตรวัดเนี่ยเหมือนกับตัว Majesty เลยนะครับอ่ะก็คือเหมือนเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นยูโร5ด้วยนะครับ ลูกค้าครับก็ใช้งานในส่วนของตัวมีเขม่าวควันมีอะไรได้หมดเลยแอร์นะครับก็จะมีอันนี้โซนหน้านะครับเนาะตรงนี้จะเป็นแอร์ด้านหลังนะครับ ลูกค้าอ่ะก็ ปรับเพิ่มแรงลมแอร์ได้นะครับ ลูกค้าครับก็เดี๋ยวโมจะเพิ่มเป็นของตัวกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้แต่ว่าเดี๋ยว โมยังไม่ได้ติดเนาะลูกค้าคันนี้ก็เนี่ยอย่างที่โมบอกคือ1ล้านนะครับ400,000กว่าบาท ลูกค้ามันคุ้มอยู่ เพราะว่าก็ได้ body เท่ากับ Majesty เลยนะครับ ลูกค้าครับเนาะก็คือคันนี้เดินทางกัน 12 ที่นั่งนะครับคันเดียวประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าคันนี้โมเคยวิ่งเต็มถังวิ่งไกลสุดประมาณ 700 โลได้อยู่นะครับ ลูกค้าครับอ่ะประมาณ 2,000 กว่าบาทเต็มถังแล้วเรียบร้อยนะครับน้ำมันดีเซลเนาะอ่ะยังไงลูกค้าสนใจนะครับ ยังไงก็โทรหาโมได้นะครับเนาะ เบอร์โทรโมนะครับก็เบอร์โทร 095 นะครับ 337 0034 นะครับหรือ ID Line เหมือนกันนะครับ 095 337 034 นะครับยังไงโมก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะสวยมากอันนี้พร้อมส่งที่เชียงใหม่นะครับลูกค้าครับลูกค้าอยู่เชียงใหม่มารับเองนะครับก็ยังไงขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ